คำว่าもったいないแปลว่าน่าเสียดาย แล้วคำว่า残念ตัวนี้ล่ะคะแปลว่าอะไร ก็แปลว่าน่าเสียดายเหมือนกันค่ะสองคำนี้เป็นคำที่เรามักจะสับสนในการใช้เพราะว่าภาษาไทยมันดันแปลว่าน่าเสียดายทั้งคู่ วันนี้เซเตจะมาแชร์ trick ง่ายๆในการจำความแตกต่างของสองคำนี้นะคะ อันดับแรกคำที่ง่ายที่สุดก็คือคำว่าもったいないมันจำง่ายมากเพราะว่าให้ทุกคนจำว่ามันเป็นการเสียดายที่เป็นอารมณ์ของการเสียดายของ คือให้เรานึกถึงภาพที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียดายของอะเธออย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกแบบนั้นให้ใช้คำว่าもったいないยกตัวอย่างเช่น เราซื้อส้มตำมาเต็มเลยแต่ปรากฏกินไม่หมดแล้วไงเราก็ต้องทิ้งใช่ปะอารมณ์แบบนั้นเรารู้สึกโอ้เสียดายว่ะเข้าใจปะคืออารมณ์นั้นคือเสียดายของที่เราซื้อมาเยอะแยะแต่มันกินไม่ไหวแล้วมันยัดไม่ลงแล้วเนี่ยมันก็จะใช้คำว่าもったいないไม่ยากนะตัวもったいないง่ายมากคือเสียดายของเสียดายใช้ไม่คุ้มหรืออะไรประมาณนั้นก็คือจะเป็นもったいないนะคะต่อไปคำที่สองก็คือคำว่า残念残念ตัวนี้ก็แปลว่าน่าเสียดายเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันให้อารมณ์ของเสียดายที่เชิงความรู้สึกคือมีความเสียใจหรือความผิดหวังกับสิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เราอยากทำแต่เราไม่สามารถทำได้หรือมันไม่ได้เกิดตามที่เราหวัง ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งใจสอบไว้มากเลยบอกว่าอ่านหนังสือสอบแต่ปรากฏว่าสอบไม่ผ่านเงี้ยมันก็จะเป็นโอ้残念ですねก็คือแบบไม่ผ่านน่าเสียดายแล้วก็ผสมเสียใจไปด้วยโอ้ไม่ผ่านเนาะ残念เงี้ยประมาณนี้นะหรือสมมติมีคนญี่ปุ่นมาชวนเราไปกินข้าวแล้วเราก็อยากไปมากๆเลยแต่พอไปเช็คกำหนดการปุ๊บปรากฏว่าอ้าวมีธุระนี่นาก็เลยไปไม่ได้ มันก็เลยทำให้รู้สึกอุ้ยเสียดายอะเสียดายโอกาสตรงนั้นคือฉันอยากไปฉันหวังว่าจะไปแต่คือไปไม่ได้ก็จะกลายเป็น残念นะมันจะมีความแบบผิดหวังมีความเสียใจซ่อนอยู่จะเป็น残念และนี่คือความแตกต่างของสองคำนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันแล้วทุกคนจะต้องจำไว้ก็คือもったいないเป็นคุณศัพท์อิในขณะที่残念ก็คือ残念นะเป็นคุณศัพท์นะต้องท่องแยกกันนะเพราะว่าเวลาเอาไปใช้งานมันจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ